โอ้ยเห็ดระโงกอ่ะ อืม
กำลังมา
ถุงใดใดเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โลหนึ่งบ่
แม่นค่ะตัวนี้แปดขีดตัวนี้
อืม
อันนี้บ่ฮอดบ่อันนี้จักบาท
แปดขีดมันจะอะไรกัน
เพิ่นก็ปนกันเนาะดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ อุ้ย เริ่มบอกอีกแล้วเนาะ
อันนี้สองร้อยตัวนี้แปดขีด
อันนี้ก็ไข่หลายเนาะ อันนี้ก็ไข่หลายอยู่ อันนั้นไข่ใหญ่ทั้งลุม อันนั้นเฮ็ดอหย่างเฮ็ดไข่บ่
ใช่
จานตรงไหน
อันนี้สองร้อยสิบ
แม่นเป็นสี่ร้อยสี่แปดสอง
ดอกน้อยๆตะเปาะแต่แปะจานหลายในก่อน
ร้อยแม่
โอ้จานละสองร้อย
แม่นจะมาครึ่งโล
เอามาแต่ฟังคุณบ่
แม่นค่ะ
เช้านี่ไปหาก็บ่ได้มาหาแต่สิได้ตอนมันสิได้
ไม่ในร้านไป
อืม
แล้วเอาถุงเงิน
เฮ็ดพอพอ
ไงมันต้องเอาถุงแปะว่า
คนละถุงก็ได้
โอ้ยมาออกอยู่นี่บ่มื้อเช้าไปหาบ่ได้
ข่อยก็บ่ได้กันบ่ได้ซ้ำนี่
บ่
ขนาดไปแต่ตีสี่
ไปทางใด
ไปแถวพุ่นแหละ แถวบันดุง
คือดอกงาม
ไปแต่ตีสี่ก็ได้ซ้ำนี่ก็ทางเขา
ไปไปสวย จานหลายไหนก่อน จานละร้อยพอกินอยู่ตัว ตัวนี้มันดอกงามเนาะนี่เนาะ
อืม
ก็ร้อยคือกัน
แม่น
เขาก็เอาตัวนี้เลยเนาะ ก็บอกอาเขาไป โอ้ย แม่เป่ง แต่มี มันแค่ หอยกระต่าย ที่ดี แรง มาทางนี้ร่องกล่อง ขอ จานไร้ในหลังแล้ว
ล่างแล้วจานละร้อยล่างแล้ว
เดี๋ยวขอมาตนาก่อน
แก่บ่ ไม่ได้ป่าได้เบิ่งนี่ตัวอ่อนตัวแก่
โล่ไร้ใดก่อน
สองร้อยสองร้อยเลย
เอาเกี่ยงอยู่เนาะของเพิ่นเนาะบ่ดำเนาะ
เฮ็ดลาวเอ้ย
เห็ดลาวเห็ดดอกดำๆมันๆนะฮะนิดนี้นี่นะ
บ่ ของเพิ่นมันบ่ดำบ้านเกี่ยงอยู่
แกแน่อ่อนแน่
เออกระปนมันเหิงแล้วเนาะ
อ่อนอ่อนหลายอยู่
มันเหิงแล้ว แต่ว่าแต่ว่ามัน
มันก็มีดอกอ่อนหลายมัน
แต่ว่ามันหันเกี่ยงงาม
อืม
แต่ว่าเฮ็ดเพิ่นเกี่ยงงาม
อ่อนหอมกุยๆอยู่ กินบ่ผิดบาง
เฮ็ดมาใหม่น้ำทอง
บ่ลดให้บ่ แต่สองร้อย ซื้อร้อยแปดสิบก็บ่ความซื้อขายสองร้อย
คือเกี่ยงงาม
อืมไปย่างเบิ่งก่อนกัน
ปลาแห้ง
หนึ่ง
ยังอ่อนอยู่ตัวนี่ ร้านไหนก็
ร้อยแปดสิบ
อ๋ออาเราเลาะไปใส่เราบ่มาเอา
หนังได้ ซื้อซอยไหม เขาขายร้อยหนึ่งกับแปดสิบ ที่หาแล่นออกป่า
มีพ่อฝ่ายบ่
แม่
ล่างแล้ว
ไปสวยเลยแม่ได้บอกเมื่อ เจ้าเอาเบิร์ดก่อน
อืม
มาใหม่
โอ้ยไม่จ้ะแม่ไม่
โลละไหน
อันนั้นร้อยแปดสิบดิ มูเขาไปได้มาบ่ออกไปได้มาบ่
ร้อยแปดสิบอ่ะเราไปใส่เราคือบ่มาเอาหม่องร้อยแปดสิบนี่
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นมาแต่ช่วงว่าหันเพิ่นก็เอาเมื่อแล้ว
จานไหลในเฮ็ดไข่
เอาขายแต่สองร้อยแหละโหลดเทแม่ เอาแต่โหลด อุ้ยอันฝ่ายมันคัด
ก็มีตัวแก่ตัวอ่อนนี่นะ
เมียนจ้ะบ่ตัวดอกจ้ะแม่น
เออก็ปนกันแหละมันมันสิเบิดแล้วได้นี่
อ้ายอันนี้ขอ
แม่น
น้อยก็เบิดเนาะ
เสนอมาจากไส
มันต้องมีอะจ้ะแม่
อันนี้เนี่ยมันออก
คันมันแก่เกียนกันบ่ได้แม่บ่มีว่าผู้ใดสิอ่อนไปเลยนะ
แก่แน่อ่อนแน่
เออปนกันไปแน่แหละ
เฮ็ดลาวบ่
แม่นจ้ะแม่เฮ็ดลาว
ดอกบ่หยัง เป็นเฮ็ดเขมิ้นนั่นมันสิดอก
จานหลายใดเนี่ย
พร้อมเพย์อ้ายพร้อมเพย์มีบ่ของกระตา
ดอกตะเปาะตะแปะ
อานี่อาอาอานี่
อันนี้เขียดโม่
โอเคอาจารย์โอนบ่เป็นด้วยกัน โอนก็ได้แต่สแกนเป็นอยู่
ถุงหลายใดนี่
สองร้อยแปดสิบไหม
อู้ โลละสองร้อยแปดสิบพุ่นติ
เอาดูงามงามเฮ็ดกำลังมาดอกฮักดอกแตกเขาก็บ่ได้เอาใส่
เอาโลดสองร้อยห้าสิบนี่ผมซื้อเพิ่นเองสามร้อยตัว
โอ้
ผมเลือกเองเพิ่นเลยว่าสามร้อยก็เลยบ่
มางามแท้เพิ่นเลือกหันตัวนั้น
ร้อยเดียวจ้ะ
ยังก็เหลือเอาแต่หน้าสามร้อยเหลือเอาเพิ่นนะ
เฮ็ดละโงก ฮะ
แม่นบ่ครับแม่นบ่
อันไหน
ถูกต้องเนาะ
สองแปดสิบใช่ไหม จะเอาไรไหนหันเฮ็ดพอนะ
นางเอาขวดได้นะ
โอ้โลสองร้อย
ตรงมีคนในตำนั่นนี่เนาะ
อะไร ให้มันเจ้าเนี่ยมันนะนะ
น้องว่าสมองหัวค่ะ
ขอหนังจ้ะโลร้อยแปดสิบ
โลร้อยแปดสิบบ่เนี่ย
แม่นอันนั้นปลายห้าสิบบาท
โอ้
อันนี้หนัง
ไม่อ่อนไม่แก่
เออเข้าใจอยู่มันเหิงเหรอเนาะ
แก่กับผู้ดีกินนั่นแหละ
เออพอดีกินนั่นแหละ
บ้านมันแบบจะลูก
อุ้ยหนองงัว
น้องว่าออกจ้าหมูป่าจ้ะ
โอ้ยนี่ก็หมู
สมองกับมาใหม่ๆจ้ะ
โอ้ยหมูป่าบ่เนี่ย
จ้าหมูป่าจ้ะร้อยแปดสิบจ้ะถุงละโลละโลจ้ะ
เคยกิน
สมองกับมาใหม่ๆร้อยแปดสิบคือกัน
ไรได้ล่ะ อืม จะหนาก่อน <laughs> มันมี
น้องงัวกับสามร้อยอันนี้ก็แปดสิบสองถุงร้อยห้าสิบล้างให้เรียบร้อย
มาเป็นมาพ่อกินแถเทื่อนี่
จ้ะ ล้างให้เรียบร้อย
อหย่างนี่เฮ็ดพ่อหนังคือพ่อหยังนี่
ปนกันเลย
ปนกัน
สองโลร้อยห้าสิบจ้างามๆใหม่ๆมาแต่ลาวจ้าของลาวจ้า
โลละแปดสิบบ่
แม่น อ่อนๆเบิดคือดอกจ้า
โอ้ยยายหลองเราคือบ่เอาหวายวะ
วายจ้าร้อยเดียว
นี่บ่ถุงละร้อยบ่หวายนี่
ว่างละร้อย
พวงละร้อย
จ้า
เอา เพราะว่าเป็นถุงละร้อย
สามถุงร้อย
คือพ่อกินแต่พวงละร้อย หวายวะพวงละร้อยคือพ่อกินนี่ ไปแกะจ้ะหวาย อืมหวาย พ่อกินอยู่เด้ แต่มันแค่ โลจังใดเลย
โลสองร้อยจ้าเห็ดเพาะหนังจ้า
เกี่ยงงามเนาะ
เพาะหนังลาวงามเนี่ยเลยจ้า
มาลุย เอาที่โปมว่ากินแต่เห็ดหลาย
ร้อยต่อร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยต่อร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งบ่เนี่ย
ร้อยโตแม่ ร้อยโตต่อร้อยห้าสิบบาท
โอ้
นี่ซ้ำนั้นได้แม่นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้มันเศษมันเอาน้ำร้อยหนึ่งค่ะ เกินนะคะ
ที่มีแต่ทางเพิ่นเนาะบ้านเฮาคือบ่มีเนาะ
หักใหม่
โอ้ แนมเบิ่งบ่
ร้อยเท่าใด
ร้อยต่อร้อยห้าสิบจ้ะ
อืม
ร้อยโต ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยตัวต่อร้อยห้าสิบบาท
ไปพอเห็ดระโงกก็ไปถามเห็ดระโงกมันออก
สองร้อยแม่ลูก เพราะหนัง หนังบานน้ำมัน ให้ต้มกิน เอาปะจังโลปะ มันถือซอยนี่งาม
เอาแต่เพิ่งโลด ว้าวหลาย ตัวนี้ที่ตาเสียบหลายเนาะ
พี่ค่ะไปอูเนี่ย
ตอกปอกแตกแปกอยู่ ดอกเพิ่นว่า
เดินแค่พักโมงไปไหน
เอาผักติ๋วให้หลาย
พักโมงได้ไหม
ถุงหลายใดก็ต่อเฮ็ดละโงกตัวนี้
ๆสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ขา
ก็เฮ็ด
มาจากประเทศนอกบ่นี่
เฮ็ดประเทศนอกดีได้เฮาได้กินเฮ็ดประเทศนอก
ได้กินเฮ็ดประเทศนอก
อ่า กินแต่เฮ็ดไทยเฮากินเฮ็ดประเทศนอกได้ไปฮอดประเทศนอก
บ้านเขาเจ้าก็ซื้อมาเด้อยู่หุ่นบ่แพงเด้
แม่
แม่
เขาเจ้าซื้อได้ถือ
เออก็สิถือกว่าบ้านเฮาเนาะ
เนาะ
แม่ค่ะฟังนี่ก็ไปผ่านไม่สื่อฟังคุณกัน
เออ
เขาเจ้าให้ไปอยู่ที่
แม่ค่ะก็เห็นต้องซื้อไปหาไป แล้วก็ค่ะ
เอาแม่แม่มาใหม่ๆงามงาม แต่ดอกงาม
ช่วงสองร้อยกว่าเนาะ
ได้เห็ดละโงกงาม
เห็ดละงากมาเบิ่งที่แหละ
เห็ดละงาก
สองแปด
สองแปด
สองแปดจ้า
แมน
เนี่ยเขาก็เลือกนำ
เบิ่งสินี่ ปลาน้องมึงซุ่มนี่
งามงาม
เพาะ